เรียนเชิญพี่สาวของเราครับพี่ดารุณี กฤตบุญญาลัยก่อนที่จะพบกับพี่จี้นะครับพี่จี้เป็นประธานวันนี้รอปิดท้ายเรียนเชิญพี่ดาครับเชิญนะ
ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพและศรัทธาของพี่ดานะคะ และกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ พูดความจริงต้องมาก่อนนะคะแต่พอดีเรามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนี่ยนะหัวใจของเราเนี่ยจะมีแต่มวลชนประชาชนและพี่ดาก็คือประชาชนคนหนึ่ง กับพี่น้องนะคะคุณพรสนี่ก็เรียกว่าเรามาต่อสู้ด้วยกันมายาวนานมากวันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าได้รับฉันทานุมัติว่าต้องมาควบคุมกิจกรรมกับไมโครโฟนนี้นะคะทุกวันจนกว่าภารกิจงานนี้จะเสร็จสิ้นค่ะพี่น้องคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่3แล้วนะคะที่เรามาทำพิธีนะคะฟังสวดพระอภิธรรมศพคุณไม้หนึ่งก.กุนทีน้องรักของเรานะคะนักต่อสู้ เป็นศิลปินนะคะกวี การศึกษาก็จบจากมหาลัยศิลปากร เรียกว่าในหัวใจมีแต่ความอ่อนโยนมีแต่ภาษาสวยๆกับความคิดต่างแล้วก็เอามานำเสนอกับสังคมว่าความคิดต่างของพวกเราเนี่ยนะคะฝ่ายหนึ่งก็คือคิดต่างจะให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยแต่อีกฝ่ายหนึ่งคิดต่างแต่ต้องการจะเป็นเผด็จการทั้งที่ตัวเองเกิดมาเนี่ยนะคะ ไม่รู้คิดได้ยังไงนะคะว่าไม่ต้องการเสรีภาพไม่ต้องการความเสมอภาคไม่ต้องการความยุติธรรมเพราะว่าความยุติธรรมของเขาคือความอยุติธรรมของคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทุกคนค่ะ พี่น้องคะวันนี้ในการไว้อาลัยคุณไม้หนึ่งนะคะพี่ดาขออนุญาตนำผลงานของคุณไม้หนึ่งนะคะซึ่งก็ได้ทราบว่าอาจารย์หวานได้ไปอ่านที่หน้าศาลอาญาในวันที่เคลื่อนศพมาที่วัดนี้นะคะวันนี้พี่ดาก็จะขออนุญาตอ่านท่อนหนึ่งนะคะแบ่งพรุ่งนี้อีกท่อนนะคะแล้ววันสุดท้ายคือวันจันทร์บ่ายโมงนะคะเราจะมาร่วมกันส่งคุณไม้หนึ่งไปสู่สัมปรายภพสู่สุคติสู่สวงสวรรค์กันค่ะ บทความที่คุณไม้หนึ่งแต่งเป็นบทกลอนเนี่ยนะคะ บทกลอนบทนี้เนี่ยคุณไม้หนึ่งเป็นผลงานที่ เป็นบทกวีในงานไทย Poet Forum นะคะเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2552 และก็บทกวีบทนี้นะคะได้รับการยกย่องค่ะว่า เป็นบทกวีของคุณไม้หนึ่งก.กุนทีที่แสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยความเสมอภาคของประชาชนและจิตวิญญาณของวีรชนตลอดมานะคะและวันนี้ก็ขอให้บทกลอนบทนี้เราขอสรรเสริญคุณไม้หนึ่งด้วยนะคะ เราไม่ปกป้องการอภิวัต สายลมปฏิปักษ์จึงพัดหวน การรื้อสร้างไม่อาจทำอย่างนุ่มนวล ทุกชิ้นส่วนต้องกล้านับหนึ่งใหม่ เราไม่ปกป้องการอภิวัต กระบวนทัศน์เสรีไม่ขยาย 2475 พริบตาเป็นอาชาไนย แล้วก็กลับเป็นวัวควายเสมือนเดิม เราไม่ปกป้องการอภิวัต สิทธิหน้าที่แจ่มชัดไม่เคยเริ่ม ลงหมุดแล้วไม่ตอกต่อเสาเติม เอาเครื่องเรือนไปปลูกเสริมสร้างเวียงวัง เราไม่ปกป้องการอภิวัต อำนาจรัฐเศรษฐกิจจึงล้าหลัง เงินในบ้านชาวนามีน้อยจัง แต่สะพรั่งซองขาวในพานทอง คณะราษฎรคือเด็ก คณะราษฎรคือเด็กสาว มีความรักเยาว์วัยได้ตั้งท้อง ถ้าพวกคุณเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เลือกทำแท้งหรือจะบำรุงครรภ์ เด็กในท้อง เจอเด็กในท้องอาจคลอดเป็นผู้แทนถอย ต้องอดทนรอคอยช่วยสร้างสรรค์ ทุกทารกล้วนมีพัฒนาการ จะเติบใหญ่สมบูรณ์ตามกาลเวลา แต่บางคนสร้างยุทธศาสตร์ราชไม่พร้อม คุณไม่เคยยินยอมให้เราก้าวหน้า เฝ้าแทรกแซงแบ่งแซะเสมอมา เป็นประชาธิปไตยใจพิการ ใจพิการเพราะประชาไร้อำนาจ ความเป็นชาติอยู่ในมือทหาร การตัดสินของหมู่ตุลาการ ไม่พิพากษาในนามมหาชน วางระเบิดระบบการศึกษา ถึงเวลามืดบอดไม่เห็นหน ทัศนวิสัยไม่จำนน ปัญญาชนบื้อพ้นหลักสนตภาย ชนชั้นกลางกล่าว ขออภัยกับชนชั้นกลางกลวงว่างเปล่าสมอง บกพร่องธรรมปัญญาเสื่อมสูญหาย ชีวิตไหวเบาหวิวปลิวสบาย แย่กว่าควายไม่มีใครยอมไถนา เรารวมหัวคืนอำนาจให้บางคน ยืนเดินนั่งตะโกนกันคลั่งบ้า กูเปล่าๆเอาประเทศไทยคืนมา คืนมาจากกำมือประชาไทย พรุ่งนี้จะอ่านต่อนะคะแต่วันนี้ จะขอร้องเพลงเพลงหนึ่งนะคะเป็นความเจ็บปวดเจ็บช้ำของนักต่อสู้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่รวมทั้งคุณไม้หนึ่งด้วยในปี 2500 ตั้งแต่ 52 53 เรามาเรียกร้องให้คืนอำนาจให้กับประชาชน ให้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเราขอหีบบัตรแต่เขากลับให้หีบศพเรานะคะจนพี่ดากับคุณไม้หนึ่งต้อง ลี้ภัยไปต่างประเทศเป็นเวลาปีเศษค่ะขอหีบบัตรให้หีบศพค่ะ ขอกระดาษพี่หน่อย พวกเรามา ด้วยความรักชาติ ใจสะอาด บริสุทธิ์สดใส เราต้องการประชาธิปไตย ที่ประชาชนเป็นใหญ่อย่างแท้จริง เราคือคนไทยธรรมดา คนบ้านนอก คอกนาถูกทอดทิ้ง เราต้องการยุบสภาจากใจจริง ใหญ่คุณยิ่ง คุณค่าประชาชน หีบบัตรและเลือกตั้ง มุ่งมั่นเราสู้ทน พวกคุณให้หีบศพคน น้ำตารินหล่นเลือดนอง หีบบัตรเราต้องการหีบศพสังหารพี่น้อง ปากพร่ำแต่คำปรองดอง มากมายกายกองศพคน หีบบัตรเราต้องการหีบศพสังหารพี่น้อง ประชาธิปไตยสมปองคือการปรองดองอย่างแท้จริง ประชาธิปไตยจะสมปองคือการปรองดองอย่างแท จริง พวกเรามาด้วยความรักชาติใจสะอาดบริสุทธิ์สดใส เราต้องการประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นใหญ่อย่างแท้จริง เราคือคนไทยธรรมดา คนบ้านนอกคอกนาถูกทอดทิ้งเราต้องการยุบสภาจากใจจริงใหญ่คุณยิ่งคุณค่าประชาชน หีบบัตรและเลือกตั้ง มุ่งมั่นเราสู่ทน พวกคุณให้หีบศพคน น้ำตารินหล่นเลือดนอง หีบบัตรเราต้องการหีบศพสังหารพี่น้องปากพร่ำแต่คำปรองดองมากมายกายกองศพคน หีบบัตรเราต้องการหีบศพสังหารพี่น้อง ประชาธิปไตยสมปองคือการปรองดองอย่างแท้จริง ประชาธิปไตยจะสมปองคือการปรองดองอย่างแท้จริง ประชาธิปไตยจะสมปองอำนาจต้องเป็นของประชาชน พี่น้องคะหลังจากปี 53 นะคะก็มีกระแสมาถึงคำพูดว่าปรองดองปรองดองแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นปรองดองศพนะคะวันนี้รัฐบาลถูกบีบให้ต้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจที่จะเลือกผู้บริหารประเทศใหม่ประเทศไทยก็เป็นมาจนถึงวันนี้แม้กระทั่งคนต่อสู้เชิงศิลปะวัฒนธรรมหนุนใจพี่น้องให้มีกำลังในการต่อสู้ให้ประเทศเปลี่ยนแปลงให้ประเทศก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองไปยังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ดาก็ขอบอกพี่น้องนะคะว่า รัฐบาลของเราวันนี้ ก็จะต้องรักษาการต่อไปเพื่อที่จะส่งต่อรัฐบาลหน้าและรัฐบาลหน้าต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะ พี่น้องคะ ขอ อ่านกลอนบทนี้นะคะซึ่งเป็นกลอนที่คุณไม้หนึ่ง เขียนขึ้นมาในวันที่พี่น้องเราถูกยิงตัดขั้วหัวใจ แต่วันนี้เขาคือคนหนึ่งซึ่งเจอความอำมหิตอันนั้นขอไว้อาลัยคุณไม้หนึ่งด้วยบทกลอนของคุณไม้หนึ่งที่ไว้อาลัยพี่น้องเราผู้รักประชาธิปไตยนะคะว่า ชีวิตดับยังระยับปณิธาน ทอดฉายฉานใดไม่อาจบดบังได้ คมกระสุนสามารถตัดขั้วหัวใจ แต่ไม่อาจตัดฝันใฝ่สู่เสรีค่ะ ขอให้น้องไปสู่สุคติสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ขอบพระคุณพี่สาวคนกล้าของพวกเราครับพี่ดารุณี กฤตบุญญาลัย